สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นิตยาสิพาทุกคนไปเที่ยวค่ะพี่น้องคะ ลานเสาอโศกจำลอง วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีเสาทั้งหมดอยู่สี่สิบสี่ต้นค่ะ มีเสาสีขาวสี่ต้น เสาสีแดงอีกสี่สิบต้นพี่น้องจ๋า เสาอโศกเป็นเสาหินทรายโบราณสร้างขึ้นโดยพระเจ้าอโศกมหาราช ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หัวเสาแกะสลักไปด้วยรูปสิงห์เนาะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า องอาจดุจราชสีห์แผ่ไปไกล เสียงดังกึกก้อง เหมือนเสียงคำรามของราชสีห์นั่นเอง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ สวยงามอีหลี สวยงามบ่แพ้ไผจริงๆค่ะพี่น้อง เป็นวัดที่สงบเงียบแล้วก็สวยงามค่ะ ลองแวะไปเบิ่งเด้อค่ะ มีอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราชด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ